โอ้ยเหลี่ยมตาแดด แสงสะท้อนแสง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีพี่น้องทั้งไทยและต่างประเทศค่ะ มื้อนี้มากินข้าวนำกันค่ะพี่น้องกินข้าวนำกันกับ เป็นแกงอ่อมค่ะ แกงอ่อมเอ่อเนื้อกับเครื่องในอย่างนี้ค่ะ ใส่ ผักหลายๆอย่างเลยค่ะ มีทั้งแบบผักใบชะพูแบบ เอ่อ มะเขือ แล้วก็ใบยอดมะรุมค่ะ ยอดมะรุมค่ะ เป็นยาระบายดีมากนะคะเพื่อนๆค่ะ มาค่ะ ไม่มีข้าวเหนียวนะคะ ไม่ได้นึ่งข้าวเหนียว ก็เลยมีข้าวสวยค่ะ แล้วก็เป็นน้ำพริกกากหมูค่ะเพื่อนๆค่ะ น้ำพริกกากหมูมาโรยข้าวด้วย มีผักกาดมาด้วยค่ะ น้ำพริกกากหมู สมุนไพรค่ะ ใส่หลายอย่างค่ะเพื่อนๆใส่มาให้ลองชิมดูว่าจะไปซื้อกลับมาเยอะๆ แต่ว่าไปเขาไม่เปิดร้าน ถุงละห้าสิบบาท ได้เยอะค่ะ ก็อร่อย มาค่ะ แซ่บๆนำกันเด้อค่ะ พี่น้องทุกคนค่ะ ทั้งไทยต่างประเทศ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะคะ พี่น้องที่รับชมทุกคนค่ะ ทั้งไทยและต่างประเทศ สวัสดีมีความสุขทุกคนค่ะ ร่ำๆรวยๆนะคะ นี่ค่ะ อันน้ำอันนี้น้ำพริกกากหมูแล้วก็ได้ผักเอาสตอมากับด้วยมาแก้มด้วยนี่ค่ะ อืม เยี่ยมมากค่ะเพื่อนๆ อร่อย กรอบ หอมสมุนไพรไทยเรา หลายอย่างเขาใส่เข้าไป มีทั้งพริกใบมะกรูด กินง่ายๆเด้อค่ะพี่น้องมื้อนี้ กับข้าวแบบ บานๆง่ายๆค่ะ อืม นัวมาก แซ่บค่ะ เหนียว เป็น ข้างในเป็นแบบ เพิ่นเอิ้นคันแทนา <coughs> แต่แบบหนาๆค่ะมันเหนียว ยำบ่ขาด อันนี้ถูกใจมาก พริกกากหมู ผักใบผักยอดมะรุมอ่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆคนไหนท้องผูกกินอันนี้ค่ะ ยิ่งผัดน้ำมันหอยยิ่งแบบระบายดีมาก กินผักคำใหญ่ๆ กรอบดีมากเลยเพื่อนๆ กากหมูพริกกากหมู กับข้าวสวยร้อนๆ ผัก พอแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ แกงอ่อมค่ะ แกงอ่อมเนื้อเครื่องในร่วมร่วมผักร่วมค่ะ แล้วก็ ข้าวคลุกน้ำพริกกากหมูค่ะ แซ่บๆค่ะ ก็ฝากพี่น้องซ้ำนี่แหละค่ะ
มีมาม่าผัดต้มยำไหมคะ
มาม่า ผัดมาม่าต้มยำค่ะ
ไข่ดาว
ค่ะ
ที่นี่
ค่ะ
เตี๋ยวคั่วไก่ไข่ดาว
สวัสดีค่ะ